ละห้าบาทสิบบาทใครมีแรงก็มีแรง ใครมีใจก็ช่วยกันเราไม่มานั่งดูแค่เขาด่ากันแล้ว
เลยครับหรือว่า
เอ
แยกกันไป
อยังไม่รู้ว่าจะไปยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ขอจัดการให้อีกคันหนึ่งมาก่อนคือคันนี้พี่ซื้อมาเงินส่วนตัว
อ๋อครับ
แล้วก็ ใช้งานได้ได้ดีเลยแหละอย่างที่พวกเราเห็น แล้วก็ตอนนี้ก็ไล่ฉีดไปก่อน น้ำยาที่เราเห็นเนี่ยต้องต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะน้ำยามันคือคลอรีนไดออกไซด์
อ่ะ
ซึ่งน้ำยาตัวนี้มันใช้สำหรับในสระน้ำ เวลาที่เราผสมอัตราส่วนเนี่ย ห้าร้อย พี พี เอ็ม เนี่ย มันสามารถฆ่าโควิดได้ เพราะฉะนั้นถามว่าเวลาพ่นไปเวลาโดนคนเดือดร้อนไหมเจ็บป่วยไหมไม่เป็นอะไรกับคนไม่เป็นไรเหมือนเราเล่นน้ำอ่ะเราโดนคลอรีนเราเป็นอะไรไหมเราก็ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เราก็เลยมาปรับใช้โดยใช้ การคำนวณจากกระทรวงสาธารณสุข ว่าอัตราส่วนเท่าไหร่ แล้วเราผสมยังไง พอผสมเสร็จเราสเปรย์ขึ้นไปบนอากาศเนี่ยมันก็สามารถช่วยระงับฆ่าเชื้อโควิดได้ อันนี้พี่โฮมพี่อู๊ดร้านโฮมแอนด์พูเขาก็เป็นคนจัดการให้นะครับพรุ่งนี้น้ำยาเขาผสมอัตราส่วนมาเรียบร้อยนะครับ เครื่องนี้มันบรรจุได้สี่ร้อยลิตร สี่ร้อยลิตร มันก็พ่นได้เป็นชั่วโมง แต่ตัวที่จะซื้อมาพรุ่งนี้อีกอันอันหนึ่งเนี่ยมันพันลิตร เพราะนั้นน่าจะช่วยพี่น้องพัทยาได้แล้ววันนี้มันค่อนข้างวุ่นวายเพราะว่าเคอร์ฟิวเพิ่งประกาศพรุ่งนี้จะปิดทุกคนออกจากบ้านไม่ได้สี่ทุ่มทีเนี้ยทำงานง่ายแล้วเราก็จะไล่ฉีดพ่นไปเรื่อยโดยเฉพาะบริเวณที่ มีปัญหาเรื่องการติดโรคเราก็จะช่วยกันก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็มาช่วยกันร่วมทำข่าวนะครับก็ขอบคุณชัยรัตน์การยางน้องก๊อฟช็อปนะครับเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ได้นอนเลยนะชาวบ้านล้วนๆ ปั้มกันมาสองวันกับอีกหนึ่งคืนละสองสองคืนเนี่ยสองคืนสองวันละ เออไม่ได้นอนเลยนะครับก็ก็ปั้ม
วันนี้ไปไหนมาบ้างครับพี่
วันนี้ก็วนไปตั้งแต่พัทยาเหนือวิ่งลงมาจนถึงพัทยากลางเข้าซอยบัวขาวนะครับแวะมาสายสองหน้าวัดชัยมาสายสองมาซอยเจ็ดมาซอยแปดมาซอยเก้าเดี๋ยวถ้าน้ำยาเหลือก็เดี๋ยววิ่ง walking สักหน่อยเดี๋ยวให้เขาพักกินน้ำกินท่าก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ